อี พี หนึ่ง กรมควบคุมโรคเพิ่มช่องทางออนไลน์ Vaccine Passport กรมควบคุมโรคโดยสถาบันบำราศนราดูรนะคะ ได้เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการจองคิวและลดระยะเวลารอคอยให้แก่ประชาชน ที่มาลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรองการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนพาสปอร์ตเพื่อใช้สำหรับการเดินทางระหว่างประเทศของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วน ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ สามารถลงทะเบียนจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ในการขอทำหนังสือรับรองการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนพาสปอร์ตมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หนังสือเดินทางพาสปอร์ต สอง บัตรประชาชน สาม เอกสารรับรองการได้รับวัคซีน และค่าออกเอกสารรับรองครั้งละ ห้าสิบ บาทค่ะ โดยสามารถขอรับหนังสือรับรองได้ตามที่นัดหมายไว้นะคะสำหรับ อี พี สอง ค่ะ สถานที่ใดบ้างรองรับการลงทะเบียนจัดทำวัคซีนพาสปอร์ตติดตามใน อี พี หน้าค่ะ